สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ พบเจอกันอีกแล้วกับ Tati Tarot กับการเปิดไพ่อัปเดตพลังงานรายเดือนของเดือนพฤษภาคม เผลอแป๊บเดียวเดือนพฤษภาแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขก็แล้วกันกับการที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ อ่าเราจะต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยว่าเราอ่านไพ่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ดังนั้นก็จะมีไพ่กลับหัวที่เรียกว่าไพ่ reverse หรือ reversal ดังนั้นเลยไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การนับวันก็จะนับตามแบบตะวันตกไม่ใช่แบบไทย ถ้าคุณไม่ทราบว่าตะวันตกของคุณคือราศีอะไร รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะดูได้ทั้งหมดเลย ลัคนาดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์อะไรก็ว่าไป ถ้าคุณมีชาร์ตเกิดของคุณในราศีนั้นๆ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เรามีอะไรจะมานำเสนอนิดนึงนะคะ ใครต้องการที่จะซื้อไพ่ออราเคิลที่ทางช่องเราทำเองนะคะ ดูเพิ่มเติมได้ในลิงก์ที่เป็นการรีวิวไพ่นะคะ เรามีขายสองแบบทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ข้อความจะไม่เหมือนกันภาษาไทยก็อีกแบบภาษาอังกฤษก็อีกแบบ ถ้าสนใจลองดูที่คลิปรีวิวนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้เนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้อาหารน้องแมวอ้วนโดยการดูโฆษณาให้จนจบ ตอนท้ายคลิปก็จะมีคลิปน้องแมวอ้วนมาขอบคุณพี่ๆทุกคนอยู่หน่อยหนึ่งดังนั้นแล้ว อย่าลืมนะคะรักกันชอบกันกดติดตามเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าค่ะ ค่ะชาวราศีกรกฎที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนากรกฎดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ดาวอะไรก็ตามที่เป็นราศีกรกฎดูคลิปนี้ได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มอัปเดตพลังงานจากเรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราจะมาดูความรักกันต่อเนาะ อ่าดูซิกรกฎ การงานกับการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง อู้ในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนจะขยันผิดปกติหรือเปล่าเอ่ย ดูพลังงานกระตือรือร้นมากเลย <laughs> อยากรวยใช่ไหมอ่ะมาดูซิจะได้รวยไหม ว้าว คุณจ๋าอย่าว่าไป เปิดไพ่ใบแรกมาได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ มี <laughs> โอกาสร่ำรวยนะมี เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูพลังงานดูกระตือรือร้นมาก ทำต่อไปค่ะ The Lovers มีตัวเลือกด้วยในเรื่องงานเลิศเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าความรักดีตอนนี้ยิ่งจะส่งเสริมให้กรกฎไปได้ดิบได้ดีมากขึ้นนะคะ เท่าที่ดูแล้ว อ้าว แล้วก็ Four of Swords ดีค่ะ ไม่พักผ่อนเลยว่างั้น ทำงานเยอะมาก อื ดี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 อ่ะ มีอะไรอีก Five of Wands โอ้ แต่ว่ากดดันตัวเองมากไปมันเหนื่อยนะคะ เนาะเราไม่ใช่กรกฎหรอกแต่เมื่อกี้ครอบครัวเราที่บ้านพี่สาวหลานอะไรเงี้ยเพิ่งบอกว่า อย่าไปกดดันตัวเองมากไป นี่แล้วมันเหนื่อยใช่ไหมล้า strength reverse เลย เพราะฉะนั้นพักผ่อนบ้างนะคะ มีอะไรมาอีก Page of Swords upright งานเข้างานเข้าแต่เป็นงานเข้าแบบดีๆนะคะ Seven of Pentacles reverse นะคะ อืมแหมทำไมเราต้องทำเสียงอื้อแบบดีใจได้ตาม Six of Wands reverse นะ ดังนั้นพักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวโปรเจกต์ที่คุณคาดหวังว่ามันจะดี มันจะดีไม่เท่าที่คุณคาดหวังเพราะคุณเหนื่อยก่อน Nine of Cups นะคะ reverse เนี่ยกดดันตัวเองมากไปค่ะกรกฎอ้าว มีอะไรอีก The The Hierophant จริงเลย มีแต่ไพ่กดดันตัวเองทั้งนั้นเลย ตอนนี้ ดังนั้นกรกฎจ๋าที่กดดันตัวเองอยู่ตอนนี้ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอยากหาภรรยาหรือเปล่า อยากพิสูจน์ให้เขาเห็นหรือเปล่าว่าคุณมีศักยภาพเพียงพอ ที่จะเป็น provider ก็คือผู้ที่สามารถดูแลเขาได้ แต่ถ้าเป็นกรกฎผู้หญิงนะคะ คุณก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองจนถึงขั้นกดดันตัวเองมากเกินไป แล้วมันทำให้คุณล้า เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำมันมีมากเลยนะ แต่มันเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จตรงนี้ปั๊บอ่ะคุณก็ยังไม่พอใจ คุณก็ไปทำต่อตรงนั้นอีก มันเลยไม่มีที่สิ้นสุดสักที ดังนั้นตรงนี้เลยไพ่บอกว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณลงมือลงแรงทำไปแล้วนะคะ ให้ไปสานต่อมัน มันดีมากเลย มันไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จไม่ได้ เพียงแต่ว่า คุณมัวแต่กดดันตัวเองมากไป คือเหมือนคนเครียดง่าย เหมือนคนตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเยอะๆ แต่ว่ามันเยอะเกินไปจนกลายเป็นความกดดัน แล้วมันจะทำให้งานที่คุณวางแผนมาดีๆ ไอเดียเลิศๆน่ะ มันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เพราะอะไรรู้ไหมเอ่ย เพราะกำลังในการขับเคลื่อนงานมันมีไม่พอ เพราะคุณนอนน้อย ไพ่ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยว่าคุณนอนน้อยแล้วคุณเหนื่อยมาก ต่อให้นอนเยอะแต่บางทีสมองมันไม่ได้เลิกคิดนึกออกไหมคะ คุณเคยเป็นไหมอันนี้อาการนี้เราเคยเป็นเพราะเราก็เป็นพวกที่ชอบกดดันตัวเอง คุณเคยเป็นอาการนี้ไหม คุณหลับ แล้วคุณก็เก็บเรื่องงานไปฝัน บังเอิญว่าอาจจะเป็นงานที่มันมีปัญหาค้างอยู่ แล้วบังเอิญคุณไปเจอ solution ในฝันของคุณก็คือ หนทางแก้ไขวิธีการแก้ไขต่างๆในฝัน แล้วคุณก็รีบลุกขึ้นมาทำให้มันจบ อาจจะเคยเป็นเพราะดูจากทรงไพ่แล้ว ดูเหมือนเป็นคนประเภทนั้นคือโอ้ตายแล้วมันแบบ อีลุงตุงนางอยู่ในหัว แล้วมันจะต้องจบแล้วมันจะต้องดี ไม่เชิงว่าคุณเป็นพวกที่สมบูรณ์แบบ ไม่เชิงว่าเป็น perfectionist แต่ออกแนวในรูปแบบที่ว่า คุณกดดันตัวเองว่าคุณสามารถทำให้มันได้ดีกว่านี้ ถูกต้องเลย คุณทำให้มันได้ดีกว่านี้จริง ๆ ถ้าคุณลดความกดดันตัวเองลง คุณคาดหวังกับตัวเองได้ แต่สิ่งที่มันเป็นคือ คุณกดดันตัวเองมากเกินไปจนตัวเองล้า แล้วณจุดนี้เลยนะคะ ผู้คนรอบตัวคุณก็จะมองเห็นศักยภาพในการทำงานของคุณว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอที่จะทำให้งานมันบรรลุเป้าหมายได้ ดังนั้นตรงนี้อย่างที่เราบอกคุณจะมีตัวเลือกในเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวงานอะไรก็ตามแต่นะคะ ทุกอย่างเลยที่มันจะมีรายได้เข้ากระเป๋าของคุณ คุณมีตัวเลือกทั้งใหม่ทั้งเก่า และในจุดนี้เองคุณอาจจะได้รับข้อความจากบางคนเป็นการติดต่อสื่อสาร ที่อยากจะให้คุณทำงานบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะเคยเริ่มต้นทำให้เขาแล้ว แล้วพอเขาเอาไปสานต่อเอง มันไม่ได้ดีอย่างที่คุณตอนที่คุณทำให้นึกออกไหมเอ่ย เขาอาจจะมองว่าคุณเหมาะกับการทำตรงนี้มากกว่าเขา และถ้าให้คุณเป็นคนช่วยเหลือตรงเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะไปได้ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนมองเห็นศักยภาพของคุณยกเว้นตัวคุณเอง เพราะคุณกดดันตัวเองมากไป เอาเท่านี้ก่อนค่ะ พอประมาณแล้วก็ไปพักผ่อน ถ้าเราใช้ร่างกายเราหนักจนเกินไป มันจะทำให้เราไม่มีแรงเหลือไปทำอย่างอื่นเนาะ ลองดูนะคะ อ่า มีอะไรเพิ่มเติมมาอีกดูสิ Nine of Swords เห็นไหมเนี่ย เครียดตลอดเลย กดดันตัวเองมากไป นอนก็คิดเรื่องงานมันจะเป็นยังไงเนาะ มันจะสำเร็จหรือเปล่านู่นนี่นั่น ในบางคนจริงๆ บางกรณีจริงๆนะคะ ที่ทำให้กดดันแบบนี้เพราะคุณอยากได้คนคนหนึ่งมาเป็นคู่ของคุณจริงๆ แล้วคุณต้องการจะพิสูจน์ตัวให้เขาเห็น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขารักคุณนะคะ เขาจะไม่ไปไหน เขาจะรักคุณถึงแม้คุณจะมีหรือไม่มีก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าไปกดดันตัวเองมาก เอาที่ตัวเองสามารถทำได้ มันจะเยอะไปเนาะ อ่า แล้วก็ Nine of Swords upright นะการสื่อสารมาอีกแล้ว เรื่องการเงินการงานนี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ใช่มีแค่รายเดียวแล้วที่สนใจในตัวคุณมีมากกว่าหนึ่งนะคะ มีสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำ ดังนั้นมีตัวเลือกอย่าไปกดดันตัวเองเยอะ ทีนี้ลองมาดูดีกว่าหลังจากที่กดดันตัวเองมาเยอะๆแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือว่าจักรวาล มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ กรกฎ ด้วยความกดดันทั้งหลายที่คุณมีเราเปิดไพ่ให้ห้าใบเลยก็แล้วกันราศีอื่นๆเราเปิดแค่สาม อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ห้าใบเลยจะได้เป็นพลังงานบวกๆด้วยเนาะ อ่า ใบแรกนะคะ ว้าว เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ใครๆก็รักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ ใครๆในที่นี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนบนโลกนี้ แต่เมื่อกี้เราพูดถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณอยากจะพิสูจน์ตัวให้เขาเห็นถูกไหมเอ่ย อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่รักอย่างเดียวนะคะ พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนฝูงอะไรก็ได้ที่เราอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นว่าเราทำได้ ดังนั้นคนเหล่านั้นนะคะ เขารักคุณจริงๆ รักแบบไม่มีเงื่อนไข ต่อให้คุณมีไม่มีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณ ขอแค่คุณเป็นคนดีก็พอ ว่างั้น อ้าว อีกสักสี่ใบเนาะ อืม ว้าว เขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นเวลาที่เหมาะสมเลยที่คุณจะหาความสุขใส่ตัวเอง เพราะฉะนั้น พักผ่อนเยอะๆเอาพอประมาณนะคะ ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนจนเกินไปนักเนาะ พักผ่อนเยอะๆ ไปมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีบ้าง อย่ากดดันตัวเองเกินไป นั่นเห็นไหมนี่ เอ้า เขาบอกว่าให้สร้างความ balance สร้างความสมดุลกับอารมณ์ตัวเองไว้ ไม่ว่าจะไปเจอวิบากกรรมอะไรมาก็ตามความยุติธรรมมาเสมอค่ะ ความยุติธรรมกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมาก็ตามนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะมองเห็นอยู่ นั่น เขาบอกว่าคุณจะมีความรักจริงๆที่คนคนนั้นรักคุณแบบไร้เงื่อนไขจริงๆในชีวิตของคุณ ดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วคุณน่าจะกำลังอยากจะพิสูจน์ตัวเองกับใครสักคนหนึ่งจริงๆนะคะ ว้าว ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะลงตัวมันในทิศทางที่คุณต้องการค่ะ ใจเย็นๆเนาะ โอ้ ฟ้าร้องเมื่อกี้ฝนจะตกหรือเปล่า อุ้ยลืมอวดไพ่ อวดทุกราศีลืมอวดอันนี้ อันนี้เราทำเองนะคะ ไพ่เขียนขึ้นมาเองด้วย อวด อวดกล่องก่อนอันนี้นะคะ อันนี้ไม่ขายนะ เอาไว้ดูในช่องจะได้ไม่ซ้ำคนอื่น แต่ถ้ามีใครอยากซื้อก็ขายนะ แต่มันจะแพงหน่อย เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> บอกไว้ก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้นะคะ เรามาดูเรื่องความรักของชาวกรกฎด้วยว่า มีอะไรน่าสนใจอัปเดตกันในช่วงนี้เนาะ คู่กรณีเก่าเราก็กรกฎนะคะ กรกฎ คนใหม่ก็กรกฎ คนดึกดำบรรพ์นู้นก็กรกฎ <laughs> กรกฎกับพิจิก <laughs> เป็นอะไรที่ชอบไปเจอไปจ้าเอกันอยู่เรื่อยๆ อ่ะ ดูสิ วันนี้จะพิจิกโผล่มาไหม เพราะมาทุกอาทิตย์ เอ้ย มาทุกเดือนว่างั้น Eight of Swords โอ้โอ้ไพ่ร่วง <laughs> Upright มีใครบางคนอยู่ใน Comfort Zone และคนคนนั้นก็อาจจะเป็นคู่กรณีของคุณและเป็นคุณด้วยนะคะ เริ่มมืดแล้วฝนก็จะตกด้วย เราอัดคลิปวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ สิบแปด อ่ะ แล้วก็ The Tower Reverse นะคะ เคยไปมีปัญหาอะไรกันมาหรือเปล่าเอ่ย กับคู่กรณี วันที่ สิบแปด วันจันทร์ ฝนก็ดูมืดๆมาแล้ว อ่ะ แล้วก็ Two of Wands นะคะ Upright คุณคะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขานะที่มีเรื่องจะต้องตัดสินใจแล้วลงมือทำสักอย่าง เท่าที่ดู The Moon เนี่ย ต่างฝ่ายต่างรู้ด้วยซ้ำว่าต่างคนต่างรู้สึกยังไง แต่ดูเหมือนไม่มีใครทำอะไรเลย ต่างคนต่างนี่อยู่ใน comfort zone ของทั้งคู่ Nine of Swords เอ้า เราก็มานั่งคิดถึงกัน กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนเพราะมัวแต่นึกถึงกัน โอ้ <laughs> เดี๋ยว พลังงานคุณกับเขาเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนส่องกระจกดูกันเลยค่ะ Six of Cups ไม่เก่าแต่ก็ไม่ใหม่ <laughs> ไม่เก่าเพราะอะไรรู้ไหม ดูเหมือนคนคนนี้ยังไม่ได้ออกไปจากชีวิตของคุณเลย ยังอยู่และคุณก็ยังอยู่ในชีวิตของเขา แค่ไม่คุยกันเฉยๆนะคะ โอ้ย คุยเถอะ มันจะได้ทำอะไรให้มันลงตัวเนาะ Strength Reverse โอ้ ดูเหมือนต่างคนต่างทำงานเยอะแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ เลยไม่ค่อยมีอารมณ์จะคุยเท่าไหร่ด้วยเนาะ Seven of Wands Reverse แต่กำแพงก็ไม่มีนะคะ คุยได้แต่แค่ไม่มีใครทักเท่านั้นเอง The Fool ก็ยัง Reverse อยู่จ้า ใบสุดท้าย อืม Nine of Cups Reverse เอาเอาเข้าไปจ้า ส่องกันไปส่องกันมา ดูทรงกันว่าจะยังไงใครจะเป็นฝ่ายทำลายความเงียบสงบก่อน เอ๊ะ ไอหัวข้อนี้มันเหมือนเดือนที่แล้วเนาะใช่ไหมของกรกฎ ว่าใครจะเป็นฝ่ายทำลายความเงียบสงบก่อนแต่เท่าที่ดูแล้วคนทั้งคู่ก็ ยังไม่ได้ไปมีใครทั้งคู่ อันนี้คนที่เข้ามาส่องกรกฎนะคะ ไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลย แต่บทบาทในที่นี้เราจะบอกว่าจะสลับยากหน่อยนะ เพราะว่า พลังงานเหมือนกันเป๊ะ <laughs> ต่างคนต่างทำงานเหนื่อยมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะคุยกับใครละ แล้วก็ดูเหมือนเป็นพวกชอบเก็บเนื้อเก็บตัว introvert ทั้งคู่ด้วย ทั้งคุณและเขา อาจจะเป็น outgoing introvert ก็คือออกไปนอกบ้านบ้าง แต่ว่าส่วนมากแล้วก็ comfort zone ที่ดีที่สุดคือบ้านเราว่างั้น ดังนั้นคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณสงสัยว่าเขาจะไปตะเล็ดเตะจีบคุณนู้นคนนี้ไหม ไม่มี ไม่มีเลย เขาเคยทำให้คุณเห็นยังไงก็ยังเป็นเหมือนเดิม และในขณะเดียวกัน ถ้าเขาเคยเจ้าชู้อย่างไรก็ยังคงเดิม เพิ่มเติมคือตอนนี้ไม่มีใคร <laughs> นึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นแล้วพลังงานในตอนนี้ทั้งคุณทั้งเขาต่างคนต่างเหนื่อยเลยค่ะ ถามว่ามีกำแพงไหมไม่ อยากเริ่มต้นไหมก็อยากแต่ มันเหมือนกับว่าเวลาต่างๆ นานาเลย มันยังไม่ลงตัวจริงๆ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันมีปัญหาเรื่อง time zone ด้วยไหม เช่นอยู่กันคนละประเทศทำงานกันคนละเวลาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเท่าที่ดูคนนึงตื่นคนนึงหลับ คนนึงหลับคนนึงตื่นอ่ะพออีกคนนึงตื่นขึ้นมาอีกคนก็ตื่น ไม่มีอารมณ์คุยกันแล้วเพราะมันเหนื่อย เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ไพ่ของคุณวนเวียนอยู่เท่านี้เลย ดังนั้น เราคิดว่าถ้าเปิดไปมันก็จะยิ่งเสียเวลามากกว่าเดิมเพราะคิดถึงกันแต่ไม่คุย ดังนั้นเราให้ไพ่ข้อความคุยแทนก็ได้ มันจะได้ไม่เสียเวลาเกินไป ไม่งั้นก็จะวนอยู่ในอ่างตรงนี้ค่ะ อ่ะ มาดูดีกว่า เอาหลาย ๆ ใบได้เลยอันนี้เพราะว่าไพ่ทาโร่เขาออกมาค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า ต่างฝ่ายต่างนิ่ง เพราะว่ามีอะไรที่ต้องทำทั้งคู่ แต่ถามว่าคิดถึงกันไหม มาก <laughs> มากจนบางทีนอนไม่หลับว่างั้น อ่ะ มาดูว่าเขามีอะไรอยากจะบอกอันนี้เราก็ทำเองนะคะ อวดชอบอวด ให้ดูกล่องนะกล่องน่ารักมากนี่ โอ้ยน่ารักเห็นไหมแมวเหมียว มาดูว่าเขามีอะไรอยากจะบอก โอ้ย โอเค เขาบอกว่าคุณนะคะ เปรียบกับใครไม่ได้เลย มันเปรียบไม่ได้จริงๆ เพราะคุณดีกว่าทุกคนที่เขาเจอมาหมดแล้ว เมื่อกี้นะที่เขาบอกว่ากรกฎคุณนะ จะได้เจอรักที่แท้จริงในชีวิตของคุณคนคนนี้อาจจะเป็นได้นะคะ จริงๆ เพราะเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาของเขาอยู่นะ เปรียบคนอื่นไม่ได้เลย อ่า นี่ <laughs> เว้ย ทำไมเราต้องกุ๊กกิ๊กคิกขู่ด้วยเวลาคำ เขาบอกว่าเขาจะเข้ามาสารภาพความรู้สึกที่แท้จริงกับคุณในเร็ววันนี้ เลิศ อยากให้มีความรักเพราะว่าคนกรกฎส่วนมากนะที่เราเจอมารอบๆตัวเรา ไม่มีพิษมีภัยกับใคร แต่มีพิษมีภัยกับตัวเองเพราะคิดเยอะ เซนซิทีฟ เวลาคิดอะไรบางทีก็คิดงอแงไปอะไรเงี้ย คิดเยอะว่างั้น โอ้ย เขาแค่ไม่ค่อยพร้อมสำหรับความรักที่มันดูดีดูดีอะค่ะ ที่มันดีอะความรักดีๆนั่นแหละ ยังไม่พร้อม อาจจะเป็นคุณด้วยก็ได้อันนี้บางเพราะว่าเจอเหตุการณ์ทำงานเยอะด้วยไงแต่ละคนใช่ไหม อ่า แล้วก็คุณทั้งสองคนนะคะ เขาบอกว่าเขารู้เลยว่าเราทั้งสองคนเกิดมาเพื่อเป็นคู่กันจริงๆ โอ้ดูตัดกันยากจังเลยคุณเอ้ย ราศีอะไรน่ะ ถ้าว่างก็คอมเมนต์ทิ้งไว้บอกบ้างนะคะ อยากทราบเหมือนกันแหละ อืม แล้วเขาก็กลัวว่าถ้าเขาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ย คุณจะปฏิเสธเขาหรือเปล่า แต่ดูเหมือนคนคนนี้ค่อนข้างกล้านะคะ เพราะอะไร ต่อให้คุณปฏิเสธเขา เขากลัว กลัวจริงแต่อยากจะมาบอกคุณให้ให้รู้ว่าเขารู้สึกอย่างไร คนส่องอย่าลืมนะคะ จะเป็นกรกฎก็ได้ เพราะกรกฎเป็นคนที่เงียบๆ ผู้ชายนะส่วนมาก ผู้หญิงไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ผู้ชายจะนิ่งๆไม่ค่อยพูด เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เนาะ อาจจะเป็นกรกฎผู้ชายที่ อยากจะสารภาพความรู้สึกของเขาให้คุณรู้ก็เป็นได้ คืออาจจะสลับกันไปได้เนาะ อ่า มาเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิ มีอะไรมาอีก โอ้ <laughs> เขาบอกว่าเขายังแอบส่องคุณอยู่เลยนะคะ นะ อาจจะมาแอบดูดวงไง แล้วก็ไปดูไพ่ หรืออาจไปส่องโซเชียลมีเดีย อะไรก็ว่าไปที่พอจะทำอะไรได้เนาะ <laughs> ยิ่งเขาผลักดันให้คุณหนีไปมากแค่ไหน เขาก็ยิ่งโหยหาคุณมากมายเท่านั้น กี่ใบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาสิบใบแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มันก็ไม่มีอะไรให้อ่านมากแล้วไพ่ทาโร่จะได้ไม่เสียเวลา โอเค อ่า มาด้วยกันเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับความรู้สึกของเขา แต่ว่าคุณจะรับฟังเขาไหมอ่ะ คุณจะมองว่าเขา อุ้ยน้ำเน่าลิเก อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ ถ้าเขามาบอกความรู้สึก ลองดูเนาะ ให้โอกาสตัวเองแล้วก็ให้โอกาสเขา แปลว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรจะพูด คุณจ๊ะ เราจะบอกว่าพลังงานของคนคนนี้เนาะ เขาเป็นคนเหมือนคนราศีธาตุลมกับธาตุน้ำ คนธาตุลมธาตุน้ำจะเป็นแบบนี้ ทำไมเรารู้ดีรู้ไหม เพราะว่าธาตุน้ำกับธาตุลมในชาร์ตเกิดเราเยอะมาก จะเป็นประเภทที่ว่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรจะพูดหรอก แต่ เวลาเหนื่อยๆจากการทำงานมา จะไม่ค่อยอยากคุยกับคน เป็นเองไม่ได้เป็นแค่กับคุณนะ เป็นกับทุกคน แล้วอันนี้ไพ่อันนี้เราเขียนมาจากความรู้สึกของเราทั้งหมด ดังนั้นตรงนี้ที่เราจะสื่อคือตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไร นั่นมันหมายความว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยอยาก แต่ไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมาพูด นึกออกไหมคะ ดูเหมือนเป็นคนพูดเก่งนะ พูดเป็น แต่ไม่ใช่คนพูดเยอะ ดังนั้นแล้วคนคนนี้น่าจะพูดเน้นๆ ยกเว้นอารมณ์เสีย จะใส่มาเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าเขาไม่คุยกับเรา อย่าเพิ่งไปงอแง หรือรู้สึกว่ามันไม่ดี เพราะเขาไม่มีแรงจริงๆค่ะ พลังงานเขาเหนื่อยเหนื่อยดูเห็นไหมเนี่ย เหนื่อยมากเลย ยิ่งถ้าคุณดีอยู่กับคนราศีพฤษภหรืออะไรประมาณนี้ที่เป็นพวกธาตุดินเนาะ เขาจะทำงานเยอะ เพราะฉะนั้นพอทำงานเยอะมาปุ๊บ โอ้ไม่อยากคุยแล้วเหนื่อย แล้วก็มารวมๆกันนั่นแหละนะ ลองดูนะคะ อ่ะ มา มีอะไรอีก โอเค คุณทั้งสองคนน่ะไปกระตุ้นความรู้สึกกันและกันมากเกินไป จนมันทำให้เขาต้องเอาตัวเองถอยไปก่อน ไอ้ถอยไปก่อนในที่นี้ไม่ได้หมายความเขาไม่อยากได้คุณนะคุณ ฟัง สิ่งที่เขาอยากได้คืออยากได้แต่เราทั้งสองคนจะต้องเลิกกระตุ้นกันด้วยบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวสักเท่าไหร่ เช่นกระตุ้นความหึง กระตุ้นความงอแงอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีอยากคุยนะ แต่พอมันนึกถึง โอ้ ถ้าคุยแล้วจะงอแงไหมเนี่ย ไม่คุยดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อคุณในตอนนี้นะคะ โอเค กรกฎรวมๆง่ายๆสั้นๆเลย คือคนคนนี้ทำงานเหนื่อยมาก เหมือนคุณนั่นแหละเหนื่อย ไม่ค่อยได้พักผ่อน แล้วก็ค่อนข้างเครียด เครียดมากๆกับชีวิต และมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่า ต่อให้เขาเข้ามาหาคุณตอนนี้ มา offer อะไรให้คุณ เขาก็ยังเติมเต็มคุณไม่ได้อยู่ดี มันเหมือนเขายังขาดขาดอยู่ เพราะฉะนั้น อันดับแรกเขาต้องไปเติมตัวเขาให้เต็มก่อน เขาถึงจะมาเติมคุณได้ แต่มันมีเยอะมากเลยที่เขาอยากบอกคุณเกี่ยวกับความรู้สึกของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ กรกฎทั้งชายและหญิงเลย ราศีกรกฎผู้ชายก็งอแงมาก อย่างที่เราบอกคู่กรณีเราคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่า มีแต่กรกฎแล้วขี้งอนมาก ขี้หึงด้วย แล้วก็คิดเยอะ คิดไปเอง คิดไปไกล ดังนั้นอย่าเพิ่งคิดไปเอง คิดไปไกลนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันแย่มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดก็ได้เนาะ โอเค กรกฎที่รัก ถ้ารักกันชอบกันนะคะ ด้วยความที่เป็นคนธาตุน้ำเช่นเดียวกัน อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเลี้ยงแมวอ้วนโดยการดูโฆษณาให้จนจบด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย